สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ saengduen channel อีกแล้วนะคะ วันนี้แสงเดือนนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาหาแทงหน่อไม้นะคะ ยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ออกไปซื้อกับข้าวที่ตลาดไม่ได้แล้วก็หากินแบบนี้นะคะ หาเก็บกินหน่อไม้เก็บกินเห็ดเก็บกินผักตามรั้วข้างทางไปนะคะ แต่วันนี้แสงเดือนจะพาทุกคนนะคะ มาแทงหน่อไม้เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าแสงเดือนจะได้เยอะขนาดไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้แสงเดือนก็มาถึงกอไผ่ที่เราจะมาหากันแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะทันเพื่อนคนอื่นเขาหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ใครเขาก็หากันทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ออกไปตลาดนะคะ เพื่อนๆก็ช่วยแสงเดือนมองหาด้วยนะคะว่า เห็นกันตรงไหนบ้างนะคะ สงสัย จะไม่ได้สักหน่อหรือเปล่าเนาะวันนี้เนาะทันเขาไหมเนาะ อันนี้ก็เป็นกอไผ่อยู่ที่ทำงานแสงเดือนเองนะคะ อยู่ใกล้ๆกับ แปลงพริกกลางมุ้งของเรานี่เอง แสงเดือนก็เห็นไม่หลายหน่อแล้วค่ะ แต่ตอนนี้พาเพื่อนๆชมก่อนนะคะ เดี๋ยวแสงเดือนจะ กลับไปเอามีดปาดปาดเอา ว้าวว้าวว้าว ว้าย เหลือแต่ตอกับพี่น้องมาไม่ทันเขานะคะ อ๋อนี่หนึ่งหนอนะคะทุกคน ได้แล้วหนึ่งหนอ ทุกคนคะนี่เจออีกแล้วหนึ่งหนอ อันนี้อาจจะยาวไปหน่อยนะคะ ทุกคนหักเอาเลย ตัดออกค่ะ อ่าตัดออกกันนะคะ อันนี้ก็เพิ่งหักไปใหม่ๆค่ะทุกคนไม่ทันเขาเลยหน่อใหญ่มากเราน่าจะมาเร็วกว่านี้นะคะอันนี้เรามาช้าไป เพื่อนที่เข้ามาก่อนเข้าไปแล้วนะคะ ทางนี้ไม่มีเราไปทางนู้นกันดีกว่า เดี๋ยวต่อจากกอนี้เสร็จแสงเดือนว่าจะ ข้าม สนามไปฝั่งโน้นนะคะ ทุกคนฝั่งโน้นก็มีกอไผ่อยู่ ยังไงเดี๋ยวมาดูตอนจบกันเลยค่ะว่าแสงเดือนจะได้เยอะขนาดไหนนะคะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้แสงเดือนด้วยนะคะว่าแสงเดือนจะหาได้เยอะหรือเปล่านะคะ ตอนนี้แสงเดือนก็อยู่กลางแฟร์เวย์หลุมสิบแปดนะคะทุกคนแสงเดือนเจอเห็ดค่ะทุกคน เห็ดอะไรคะทุกคนว่า มองเผินๆก็เหมือน นักกอล์ฟตีลูกกอล์ฟมาทิ้งไว้นะคะ แต่ว่า มันคือเห็ดรวมญาติค่ะทุกคนกินไม่ได้นะคะกินปุ๊บรวมญาติเลยค่ะ ตอนนี้ฝนก็กำลังรินมาแล้วนะคะเดี๋ยวแสงเดือนจะขอเข้าร่มก่อนนะคะ อันนี้ก็ บรรยากาศนะคะ รอบๆหลุมสิบแปดของเรานะคะ อันนี้ก็แปลงกลางมุ้งแปลงที่หนึ่งนะคะ อันนี้แปลงที่สองนะคะนู่นด้านนู้นก็เป็นโรงแรมแล้วค่ะ ฝั่งนี้เป็น กระท้อนนะคะทุกคน ต้นกระท้อนตลอดแนวเลยค่ะ ตอนนี้ฝนมาแล้วนะคะเดี๋ยวขอเข้าร่มกันค่ะสภาพมาหาหน่อไม้แล้วเจอฝนก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน อันนี้คือ ถุงเก็บหน่อไม้ค่ะ
แล้วก็กระท้อน
<laughs> ตอนนี้ก็ หลบพักฝนอยู่นะคะ เพื่อนก็ได้กระท้อนมาค่ะ แสงเดือนแสงเดือนได้หน่อไม้นะคะ
แล้วมีเล้าไก่ด้วย
<laughs> เดี๋ยวถ้าฝนหยุดตกแสงเดือนว่าจะหา อยู่ที่ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีกอไผ่อยู่สองกอนะคะ แต่ไม่รู้จะทันเขาหรือเปล่าค่ะ
ฝนเมื่อกี้กินแล้ว
คนที่มาให้อาหารไก่อาจจะเก็บไปแล้วนะคะ
พอวิ่งมาหิวเลย ใช่พี่
แสงเดือนก็เก็บหน่อไม้เสร็จแล้วนะคะ ฝนก็หยุดตกแล้วนะคะ แต่ว่าน่าจะได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ฝนตกแสงเดือนก็ไม่ได้หาต่อนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแสงเดือนได้เยอะขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ แสงเดือนก็ได้มาแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวแสงเดือนจะทำการปอกแล้วก็ต้มเก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วเราก็จะไว้ทำเมนูวันต่อๆไปนะคะ เศรษฐกิจแบบนี้ก็กินแบบนี้แหละค่ะทุกคน กินผักกินหญ้าเลยค่ะ ออกไปตลาดไม่ได้นะคะ ช่วงนี้เชื้อโรคเยอะนะคะ